ชีวิตในต่างแดนข้อดีเนาะในสิ่งที่ได้มาอยู่ที่นี่นะคะยายจ๋าวันนี้จะมาคุยกับน้องนุ่นสัมภาษณ์กันสดๆเลยนะคะ ว่ายังไงเนาะหลายๆคนสวัสดีค่ะ หลายๆคนถามมาว่า เว้าแต่สาวบ้านเรื่องแต่พี่น้อง เว้าชีวิตในต่างแดนให้ฟังแน่ยายจ๋าวันนี้ก็เลยเอาเรื่องแรกของน้องนุ่นเลยเนาะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ อันนี้หนุ่มน้อย
นี
<laughs>
่
เอายายถายาย
ก็น้องนุ่นนี่มาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีไหน
มาปี 2017 ค่ะ ตั้งแต่มาอยู่ได้ 6 ปีแล้วเนี่ยจะเข้า
นะ6 ปีนะคะ
6 ปีใช่มาช่วงเดือนสิงหาเดือนสิงหาก็ 6 ปี
อ่าฮะ
ตอนนี้ ถ้ากลับจากเมืองไทยก็จะขอสัญชาติแล้ว
แล้วเนาะ
ความสำเร็จอยู่ที่ต่างแดน 5-6 ปีมันก็สำเร็จแล้วนะ
ใช่ไหม
ถ้าเราเริ่มทำงานเราสำเร็จเร็ว
อ่า
นี่สำหรับความคิดของหนูนะคะ เพราะว่า
เอาของหนูเลย
หนูมาปุ๊บหนูวางแผนเลยว่ามาปุ๊บ เขาบอกว่าต้องเอาใบขับขี่มาแลกหนูก็ไปเรียนเอาใบขับขี่มาแลก
อืม ได้ใบขับขี่มาจากเมืองไทย
ใช่ เพราะว่าหนูศึกษาก่อน
ใช่ไหมก่อน5 ปีไหม
เราต้องศึก
ใบขับขี่
หนูได้ไอ ชั่วคราว2 ปี แต่หนูแลกได้เป็นความโชคดีของหนูมากเลยหนูแบบความโชคดีของหนูมากเลยคือ
อ่า อือฮะ เพราะว่าเอาจริงนะพี่ได้ยิ
ได้ชั่วคราว2 ปี
นว่าเขาบอกว่าใบขับขี่เมืองไทย5 ปีก่อนมาแล้วจะแลกได้เลย
ใช่แต่ความโชคดีของห้นูคือชั่วคราว2
โอ
ปีหนูแลกได้
เออโชคดีโชคดีนะคะ
เออโชคดีมาก แล้วทีนี้ ก็เอามาแลกพอมาถึงปุ๊บก็เราก็เริ่มเรียน แล้วก็แลก ใบขับขี่เนาะไว้เราไปแจ้งอำเภอว่าเราเข้ามาอยู่ แล้วก็คือ เล่าก่อนว่าได้สามีอายุน้อย แล้วก็เพิ่งเริ่มแบบเขาเรียกว่าอะไรเพิ่งเริ่มสร้างครอบครัว
ด้วยกัน
ด้วยกัน
ทำไมถึงเอาผัวอายุน้อยปกติเขาไปหาฝรั่งแล้วคนอายุมากเพื่อมีเงินสบาย
อยากสร้างด้วยกัน อยากมีด้วยกันจะได้ไม่ต้องรอเอาสมบัติเขาค่ะอันนี้เรื่องจริง
อ่า อ่า
แต่ว่าปกติเป็นคนชอบทำอยู่แล้ว ชอบทำด้วยตัวเอง
อืม นะ
ถึงมีสามีเราก็ไม่ได้หวังเอาอะไรจากสามีหรอก <laughs>
อ่าเหมือนกับมีใบเบิกทางนะได้มาทำงาน
ใช่สามีใช่สามีเขาก็สนับสนุน แล้วก็ครอบครัวเขาก็สนับสนุน
อืม
เออฮะพอเราเริ่มมาเรามาเรียน เรายังไม่มีรถ
ดูบรรยากาศรอบข้างเสียงเด็กร้องครวญครางนะ
เสียงเด็กร้องก็มี
<laughs> เนาะ
<laughs> อ่าจะพูด
สามีอายุยังน้อยความภูมิใจขนาดไหนตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ23 ปีใช่ไหมตอนจีบ่กัน
ใช แต่ตอนมาเขาอายุประมาณ25ได้
25แล้วลูกชายนี่มาพร้อมกันเลยใช่ไหม
ใช่ไหม สอง 24 23 24 24นะตอนมาไม่ลูกชายไม่มาพร้อมกัน
24ปีนะ
เพราะว่า เรามาวางแผนไว้ก่อน
อืม
เรามาสัมผัสที่นี่ก่อนว่า เออ ที่นี่มันจะเป็นยังไงให้เรา ให้เรารู้ถึง ให้เราสัมผัสก่อนถึงเอาลูกมาเราถึงจะเข้าใจลูกได้อันนี้ความคิดของหนูเองเพราะว่าหนูมาก่อน
อ่า อันนี้ถูก อือหือ
หนูก็เลยรู้ว่ามาปีแรกอ่ะมันมีความรู้สึกแบบไหนลูกจะรู้สึกแบบไหนไปโรงเรียนมันจะเป็นความรู้สึกแบบไหนมาปีแรกมันเป็นปีที่ทรมานมาก
อืม
มันต้องปรับทุกอย่างเลยมาถึงนี่อุ้ย เหงาเคยนั่งมอไซค์จากปากซอยไปปากซอยไปเซเว่นที่นี่ก็ไม่ได้ไม่มีคนขับรถทุกคนทำงานหนูต้องเดินจากสถานีรถไฟไปบ้านพ่อปู่แม่ย่าตอนนั้นมาใหม่ๆอยู่กับพ่อปู่แม่ย่าปีแรก
อือฮึ
เพราะว่าบ้านยังปรับปรุงอยู่
อือฮึ
เพราะว่าซื้อบ้านใหม่เริ่มต้นใหม่หมดเลย
มาถึงนี่เขาก็ซื้อบ้านเลยเหรอเริ่มต้นเลยเห็นไหม
ใช่ สามีซื้อบ้านเลย
เอาจริงนะการยึดมั่นเขาเรียกว่าหลักค้ำประกันของผู้ชายเนี่ยฝรั่งเนี่ยใช่ว่าฝรั่งแก่จะมีบ้านเป็นของตัวตนนะ
อือหือ
มันเป็นคนคนเท่านั้น
ใช
และคนอายุน้อยหลายๆคนมองว่าทำไมไม่หาสามีอายุน้อยเพราะหวังสบาย
่ อือหือ
จริงๆแล้วอายุน้อยอยู่ที่คนที่เขา
อยู่ที่คนค่ะ
รับผิดชอบ
ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ขึ้นอยู่กับอายุอยู่ที่คนบางคนแก่แล้วเขาไม่ได้ต้องการอะไรก็มีเขาไม่ซื้อบ้านเขาไม่ซื้อรถ
ใช่ เออ อือฮะ
ฉันไม่จำเป็นเขาไม่ซื้อฉันเช่าไปฉันตายไปฉันก็เอาไปไม่ได้ใช่ไหมบางคนเขาก็คิดแบบนี้แต่ว่าอย่างสามีหนูนี้ก็เราวางแผนให้สามีเลยว่าเออฉันมาอยู่เนี่ย
สนุกวันๆอือฮะอ่า นะ
<laughs> ถ้าจะให้ฉันมาอยู่เนี่ยเธอก็ต้อง แยกออกมาจากพ่อแม่นะเพราะว่า ปกติอะฉันจะอยู่คนเดียวฉันอยู่กรุงเทพฉันก็ทำงาน กับพ่อแม่เธอลำบากอะไรอย่างนี้เราก็ไม่อยากมีปัญหาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะลูก
หัวอกลูกสะใภ้แม่ย่า
แม่ย่าลูกสะใภ้เอออะไรอย่างนี้แต่ทีนี้
ไม่อยากเจอ
เราก็นั่นแหละเราก็อยากแยกออกมาอยู่แต่เราแล้วก็ให้เขาเตรียมเรียบร้อยให้ซื้อบ้านซื้ออะไรเออเขาก็พร้อม
เนาะ
หนึ่งเขาก็พร้อมแล้วพ่อแม่เขาก็สนับสนุน เพราะว่า เขามีลูกชายคนเดียวด้วยเออความโชคดีหน่อยก็เขามีลูกชายคนเดียวแล้วก็
บอกเขาแล้ว
พ่อปู่แม่ย่าเขาก็โอเคเขาดีมาก
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปนะ
ค่ะเดี๋ยวตามไปแล้วลูกชายหนูมีแม่ใหม่แล้วเด้อนั่น
วิ่งตามป้าต้อยๆเลยนะคะ
เขาได้แม่ใหม่แล้ว
เนาะภูมิใจมากเนาะ
นั่นแหละค่ะภูมิใจมากถึงสามีจะอายุน้อยมี ตอนที่คบกับแฟนครั้งแรกหนูบอก ทางครอบครัวหนูหนูบอกพ่อหนูหนูบอกเนี่ยหนูมีแฟนอายุ23พ่อบอกอุ้ยมึงคบอีหยังเด็กน้อยอะไรอย่างนี้หนูก็ว่าแต่ว่าเรา
เจอยายจ๋ายังเจอเลยคำเนี้ยอือหือ
ใช่แต่ว่าหนึ่งเรารู้กันสองคนเราคุยกันเรารู้ว่าเขาเป็นทัศนคติยังไง
อ่า
เขาน่าจะเป็นคนแบบไหนเขาเราจะฝากชีวิตไว้กับเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อือฮึ
อือฮึ
เนาะ
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าอายุมันขึ้นอยู่กับว่าคนเราสองคนอ่ะเราคุยกันเรารู้เรื่องเรา plan ด้วยกันยังไง
อือฮึ
มากกว่า
เนาะ
อือฮึ
ยิ่งได้เห็นความรับผิดชอบของเขาที่
ใช่เขารับผิดชอบ
เอาลูกเนาะลูกเรามา
ใช่ใช่อันนี้ตกลงกันก่อนมาเลยค่ะ อันนี้คือตกลงกันก่อนมาเลยว่า <laughs> เด็กๆเล่น อันนี้ก่อนมาเลยว่าเรามีลูกเรามีลูกติดนะเราอยากเอาลูกมาอยู่ด้วยเพื่ออนาคตเพื่ออะไรของเขาอะไรอย่างนี้เขาก็โอเค แต่เขาเป็นเด็กหนุ่มอะเนาะ กลุ่มเขาว่าเอ้ยเธอ ทำไมเธอแบบ เอาผู้หญิงที่มีลูกติดมาเป็นเมียล่ะเธอยังเด็กอยู่เลยยังเธอยังไม่เคยมีครอบครัวโน่นนี่นั่นมันก็มี
ลูกติด อันนี้ฝรั่งเลยใช่ไหม
ที่ ใช่ใช่ใช่เพื่อนเขาเลยเพื่อนเขาเธอแบบเธอแบบอันนี้มากเลยนะเธอแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
อื มนะ รับผิดชอบ
เธอเออเธอต้องรับผิดชอบเขาเธอแบบคือแบบรักเขามากเลยนะอะไรอย่างนี้เออเรา
อือฮึ อือฮึ
ก็ดีใจในจุดนี้ว่าเพื่อนเขาไม่เอาเพื่อนเขาบอกว่าถ้าเป็นฉันฉันจะไม่เอาเพราะว่าฉันต้องรับผิดชอบสูง
อืมใช่
เออเพื่อนเขาพูดอย่างนี้เลยนะนี่หนูภูมิใจแฟนหนูมากเลยนะเพราะว่าแฟนหนูอ่ะเขารับเราได้ตั้งแต่แรกแล้วเขาก็
อือฮึ อือฮึ เขารักจริง
อันนี้แต่ว่ามันก็จะมีแบบนิดๆหน่อยๆก็ปรับกันเพราะว่าเขายังวัยรุ่นอยู่อือฮึ
ธรรมดาขนาดนี้มันสุดยอดแล้ว
อือฮึอือฮึแต่ว่าความสำเร็จก็คือที่เราอะค่ะ
นะ อืม
ถ้าเรามาปุ๊บสามีดีแต่เราก็ต้อง
อือฮึ
ดิ้นรนด้วย
อ่า
ถ้าเราจะไปหวังแต่กับสามีอย่างเดียวมันก็ไม่ได้
อือฮึ
ทั้งจะเป็นคนแก่หรือคนหนุ่มก็ช่างเถอะ
ใช่ไหม
เราจะไปหวังกับเขาอ่ะมันก็คือของเขาอะค่ะ
อืมแต่การเริ่มต้นด้วยกันเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งคือคนละครึ่งเนาะ
ใช
มันเป็นอะไรทั้งชื่อทั้งเขาและเราเนาะ
่ใช่ ใช
ถ้าเกิดอะไรขึ้นหนึ่งหลักค้ำประกัน
่
ในส่วนอยู่ตรงเนี้ยเราอุ่นใจเลยใช่ไหม
ใช่มันจะเป็น แต่ว่าของหนูมันจะเป็นสัญญาแบบว่ามันเป็นชื่อเขาถ้าเกิดเขาอะ
อือฮึ
เราก็จะหมดหนี้ไปเลยเออเราก็จะแบบไม่เป็นหนี้กับเขา <laughs> ใช่ใช่เขาจะแบบว่า
อ่าเหมือนกันเหมือนกัน เขาเรียกว่าประกันซื้อบ้านเขาจะทำประกันให้เมีย่
ใช ใช่
ถ้าผัวตายเมียไม่ต้องจ่าย
ใช่ใช่คือเขาจะเอาเขาอันเนี้ย
เออ เขารับผิดชอบได้
ทนายบอกอันเนี้ยทนายแนะนำเพราะว่าตอนที่ไปจดทะเบียนกันนะคะเราทำสัญญา
อือฮะ อือฮึ
แยกบัญชีกันเพราะหนึ่ง เราต้องรับผิดชอบทางบ้าน
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยเราไม่อยากมีปัญหาเรื่องเงินกันเรื่องแบบเงินเขาเงินเราอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
เราก็เลยแยกกันไว้ก่อนแล้วก็มีบัญชีรวมอีกบัญชีหนึ่งใช้ด้วยกัน
อือฮึ
บัญชีส่วนตัวก็คือส่วนตัว
เนาะ
อ่าฮะแล้วทีนี้ เรื่องบ้านเนี่ยเขาก็ทนายก็แนะนำเลยว่าเฮ้ยเธอไม่เอาเป็นชื่อเธอแล้วก็ แล้วทำประกันไว้ล่ะยังไง ภรรยาเธอก็มีสิทธิ์อยู่แล้ว
อืม
เพราะว่ามีลูกด้วยกันด้วยเขาก็ทำสัญญาไว้เลย
เนี่ย
ว่าเออถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมา บ้านหลังเนี้ยไม่มีใครสามารถไล่เธอออกจากบ้านได้
อือฮึ
คือบ้านหลังนี้เป็นของเมียกับลูก
เนาะ
อือฮึแล้วก็เราก็ไม่เป็นหนี้เลยค่ะอันนี้ภูมิใจมากเราไม่ได้เป็นหนี้ <chuckles>
อืม ใช่ นะ
สำคัญที่สุดนะคะสามีไม่ทำหนี้ให้เราดีที่สุดแล้ว <chuckles>
นะแล้วก็แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเราอยู่นี่เราเรียนรู้เริ่มภาษาเราก็จะชัดเจนแต่ว่าอันเนี้ยคือความโชค่ดีหนึ่งสามีเปิดใจ
อืม ใช ใช่ค่ะ
เข้าใจเริ่มต้นมาด้วยกันตั้งแต่แรกทุกเรื่อง
เราคุยกันใช่ ทุกคนหนูว่าการคุยกันอ่ะมันเริ่มคุยกันก่อนที่จะมาใช้ชีวิตที่นี่จะดีกว่า
ดีที่สุด
อย่ามาแล้วค่อยมาคุยกันมันยากมันยากพอมาถึงจุดนี้จริงๆแล้วบางทีบางคนก็แบบไม่กล้าคุยโน่นนี่นั่นแล้วมาปรับกันใหม่มันไม่ได้ค่ะหนูว่าต้องคุยกันมาเลย
อือหือ ปรับไม่ได้ เพราะว่าแรงกดดันมันจะอยู่ที่เรามากกว่าเขา
ใช่ใช่ใช่
เพราะทีนี้ฝรั่งอย่าลืมนะถ้าเราง่ายมาแต่แรกพอเราเปลี่ยนแปลงปั๊บเขาจะรับไม่ได้
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเรายากมาแต่แรกแล้วเขารับเราได้อันเนี้ยจะเป็นข้อดีแก่เรา
ใช่ใช่เราต้องเคลียร์เลยเคลียร์ก่อนมาอยู่ที่นี่เลยเพราะว่า
นะ อือหือ เนาะ
พอมาอยู่แล้วต้องมาคุยกันทีหลังอย่างเงี้ยบางคนเขารับไม่ได้อะฝรั่งอะเขาไม่ได้ทำใจไว้ก่อนอะ
เนาะ อ่าฮะ
อือฮึ
อันนี้6 ปีความภูมิใจเนาะ มีลูก2คน
ใช่ มีลูกสองคนแล้วก็ลูกชายคนโตก็ได้มาอยู่ที่นี่เรียนใกล้จะจบแล้วอีกปีนึงก็จบแล้วก็เริ่มทำงานได้แล้วแล้วก็ภูมิใจแล้วเราวางรากฐานให้ลูกไว้ได้แล้วแล้วก็
นี่ อย่างดี
ที่ไทยก็มีเก็บนิดๆหน่อยๆพ่อแม่ก็มีให้
อือหือ
นิดๆหน่อยๆเราจะบอกพ่อแม่ตลอดว่าไม่ต้องร่ำรวยไม่ต้องเป็นเมียฝรั่งรวย
อ่าฮะ
เออเราอยู่กันธรรมดาอย่างนี้แหละไม่มีอย่างเดียวหนูอะใครถามว่าไม่มีมีตังค์ไหมไม่มีอย่างเดียวหนูไม่มีตังค์
อ่าฮะ ก็คือการช่วยเหลือครอบครัวช่วยแต่ช่วยในขอบเขตที่
ใช่ค่ะ ใช่
ช่วยได้ไม่ให้ตัวเองเดือดร้อนนะนี่คือแผนการของน้องนุ่นเนาะแล้วชีวิตก็เนาะโชคดีดีใจ
ใช่ค่ะ ใช่ โชคดีใช่โชคดีมากดีใจที่ได้รู้จักยายจ๋า
ที่ได้มาเนาะ อา ขอบคุณค่ะ
<chuckles> ดีใจที่ได้เจอยายจ๋าครั้งแรกค่ะ
นะคะ ขอบคุณค่ะ
เป็น FC ยายจ๋าแล้วก็ ทุกคนที่ได้ฟังยายจ๋าหนูว่าได้พลังหลายๆอย่างอือหือ
เนาะขอบคุณขอบคุณนะ
ยายจ๋าเป็นพลังให้กับ
เนาะ
เมียฝรั่ง
สู้
<chuckles> ทุกคนสู
เนาะ
้
มีความสุขในแบบที่เราเป็นถ้าเราพอใจในสิ่งที่เราได้หลักค้ำประกันงานเงินที่มันเข้ามาเป็นของเรา
ๆใช่ ค่ะ ใช่สำคัญคืองานเงินภาษา
อะฮะ
การเรียนรู้ไม่มีคำว่าสิ้นสุด
สิ้นสุดใช่
เราเรียนไปเลยรู้ไปเลยรู้กว่าฝรั่งยังมีนะบางทีอ่ะ <chuckles>
อะฮะ ยิ่งดีใช่และหนึ่งสิ่งผัวก็ภูมิใจ
ใช่
ผัวก็เกรงใจ
<chuckles>
เพราะเราอยู่ได้โดยไม่มีเขาคำนี้นะหลายๆคนฝ่รั่งนะอย่าให้ฝรั่งได้พูดคำว่าเธออยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีฉันให้รู้ตัวเลยนะคำเนี้ยเธอต้องรู้ตัวตัวเองเลยนะคะสาวๆขาถ้าผัวพูดคำนี้เมื่อไหร่เนาะแต่สำหรับพวกเราไม่ใช่น้องนุ่นไม่ใช่นะคะ
ใช่ ใช่ใช ใช่ ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ใช่
เรายืนหยัดอยู่ได้
เราไม่มองชีวิตคนอื่นที่เขาสบายอ่ะเรามองแค่ตรงที่เราสบายใจพออย่าไปมองว่า
อือหือ
คนนี้คนนั้นเขาได้โน่นได้นี่จากสามีเขาไม่ได้ทำงานอะไรอย่างนี้
อือหือ
เราอย่าไปมองเปรียบเทียบเลยค่ะ
ใช่
ชีวิตเราภูมิใจยังไงเราทำแบบนั้นแหละ
ใช่ นับถอยหลังเมื่อก่อนเราไม่มีอะไรวันนี้เรามีอะไรตั้งมากมายเก็บ่สิ่งนี้มาเป็นความภูมิใจนะคะพี่น้องขาแล้วเราจะมีความสุขในแบบของเรา
อืม อืมใช ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
เนาะ
โอเค
แล้วยิ่งหัวใจสำคัญด้วยครอบครัวเมื่อก่อนเราอยู่เมืองไทยเราช่วยได้นิดหน่อยเรามาอยู่ที่นี่ย้อนมองซิเราช่วยได้มากมาย
ใช่ค่ะ
ภูมิใจจงภูมิใจในข้อนี้เนาะก็ดีใจกับน้อง่
ใช
นุ่นวันนี้ได้มาสัมภาษณ์กันสดๆนะคะส่งความสำเร็จนี่ก็คือความภูมิใจความสำเร็จในต่างแดนนะคะได้เริ่มต้น
<laughs> ใช่ค่ะไม่สำเร็จไม่ถึงกับว่ามีบ้านหลังใหญ่ที่เมืองไทยไม่มีรถไม่มีอะไรความสำเร็จของเราคือมีทุกวัน
อ่า ใช่
ทุกวันที่เราทำงาน
เติม วันนี้มีมากกว่าเมื่อก่อน่
ที่เรา ใช
นะ
ใช่นั่นคือความสำเร็จค่ะ
วันข้างหน้า เราต้องมีมากกว่านี้เพราะเรารู้จักวางแผนชีวิตแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
นั่นคือหัวใจสำคัญนะคะไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ๆเขาหนีไปแล้วไปสองคนมานั่งคุยกันอยู่นี่
เขาไปแล้ว โอ้ยเขากลับบ้านกันแล้วเราจะได้เดินกลับบ้าน